สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรแม่นๆ <laughs> สูตรนี้จะใช้หลักหน่วยบวก 3 ทำนะคะ ไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่ 1 เดือน 10/66 หมดกันเลย เราจะใช้เลขที่ออกก็คือ 782 782 782 ล่างไปที่ 67 เราจะใช้หลัก 2 บวก 3 2 บวก 3 เท่ากับ 5 6 7 0 1 7 7 8 8 9 0 1 จับคู่ก็คือ เด่นที่ 0 กับ 1 นะคะ 6 กับ 7 68 69 60 61 78 79 70 71 หลักร้อยก็ 2 6 8 2 4 6 จับหลักร้อยเอง เลขที่ออกก็คือ 78 เราสโลโมชั่นเลย ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด ตรงไหม ก็ตรงอยู่ เลขที่ออกก็คือ 478 478 91 บวก 3 1 2 3 4 5 6 7 6 กับ 7 1 กับ 2 14 15 16 17 24 25 26 27 ตัวนี้ไม่เข้า 12 13 มันมาเข้าอีกสูตรหนึ่ง ตัวนี้ผิดนะคะ มันไม่เข้า มันมาเข้าเลข มันมาเข้าเลขตัวนี้นะคะ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 812 บวก 3 บวก 2 เท่ากับ 5 6 7 5 6 7 01 89 01 จะมาปล่อยเก่าไหม 58 59 50 51 68 69 60 61 จะประมาณนี้ 0 กับ 1 0 กับ 1 เด่นที่สี่หาง แถมไปอีก 70 71 ประมาณนี้นะคะ เด่นตัวไหน เด่นตัวไหน จะตัวนี้แหละ สองหาง สามหาง เอาที่ 71 เลย ที่ 71 นอกกรอบเลย หลักร้อยก็ 268 มาเหมือนเดิม มาเหมือนเดิม ก็ 268 อันนี้ก็ 268 จับคู่หลักร้อยใส่ก็คือ 56 57 จะมีที่ 67 อีกด้วย มีอีกเจ้าหนึ่ง <laughs> อีกสูตรหนึ่งนะ ชนกันที่ตัวไหน ก็ไม่ชนเลย สามหาง ไปที่ 70 71 นี่แหละ <laughs> นี่แหละ นี่แหละ 8 ออกไปแล้ว 670 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า